ภาคใต้ส่วนใหญ่อยู่ในสังคมเกษตรกรรมที่ต้องพึ่งพาแรงงานครอบครัว ชาวใต้จึงมักเป็นครอบครัวใหญ่ มีความสัมพันธ์กันดีระหว่างผู้สูงอายุและบุตรหลาน มีวัฒนธรรมการผูกญาติผูกมิตร รักพวกพ้องและญาติ อย่างเหนียวแน่น เป็นสังคมที่อบอุ่น มีนิสัยเอื้อเฟื้อต่อกัน เนื่องจากภาคใต้เคยชินต่อการพบคนแปลกหน้า ซึ่งผ่านเข้ามาติดต่อการค้าขาย จึงเป็นผู้มีนิสัยนักเลง กล้าได้กล้าเสีย
จะตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ใกล้ท่าน้ำ ลำคลอง อ่าว และทะเล เพื่อสะดวกในการสัญจรและทำมาหากิน คนไทยภาคใต้จะมีคติในการตั้งบ้านเรือน เช่น ปลูกบ้านโดยมีตีนเสารองรับเรือนเสา แทนการขุดหลุมฝังเสา เพื่อสะดวกในการโยกย้ายและเป็นการป้องกันมด ปลวก มีคติห้ามปลูกเรือนขวางขวางตะวัน เพราะจะขวางเส้นทางลมมรสุมซึ่งอาจทำให้หลังคาปลิวและถูกพายุพัดพังได้ง่าย วัสดุที่นำมาสร้างคือสิ่งที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น บ้านเรือนมีหลายลักษณะ มีทั้งบ้านเรือนเครื่องผูก หลังคาทรงจั่วและทรงปั้นหยา มีใต้ถุนเตี้ยเพราะมีลมพายุเกือบทั้งปี หากปลูกเรือนสูงอาจต้านทานแรงลมทำให้เรือนเสียหายได้
ชาวไทยในภาคใต้นะคะ ได้อพยพจากถิ่นฐานเดิมมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ ที่ตามจังหวัดที่ตามจังหวัดต่างๆ โดยคนไทยในภาคใต้เนี่ยก็จะมารวมอยู่กับชนเผ่าที่พื้นเมืองอยู่แล้วทำให้เอ่อทำให้ภาษาหรือว่าผิวพรรณหรือว่าลักษณะเด่นเนี่ยมันยิ่งชัดออกมามากขึ้น ภาษาพูดของเขาก็จะมีลักษณะเด่นตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนพูดสั้นพูดเร็ว แล้วก็พูดเร็วนะคะ แล้วก็พูดห้วนนะคะ ต่างจากภาคเหนือที่จะพูดเนิบเนิบเนิบนะคะ สมัยก่อนนะคะ ชาวชาวไทยในภาคใต้ส่วนใหญ่ เป็นชาวมาลายูก็เลยจะใช้ภาษาพูดที่เป็นภาษามาลายูนะคะ พอนานเข้านานเข้าก็ใช้ภาษามาลายูจนชินจนลืมไปว่าภาษาไทยเนี่ยพูดยังไงก็ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ ยิ่งคนในชนบทเนี่ยยิ่งห่างไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยยิ่งไม่รู้ภาษาไทยมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าเรียนหนังสือ ไม่มีโอกาสที่จะเรียนหนังสือ เวลาทำติดต่อราชการเนี่ยดังนั้นจึงต้องใช้ล่ามอย่างเดียวเลย
แต่งกาย ชาวภาคใต้ใช้ผ้าหลายรูปแบบทั้งผ้าฝ้าย ผ้าแพร ผ้าเขียนลายเทียน ผ้ามัดย้อม แต่ผ้าที่มีชื่อที่สุดของภาคใต้กลับเป็นผ้ายกที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากแต่ชาวปักษ์ใต้ทั่วไปแบบเดิมนิยมนุ่งผ้าคล้ายผ้าขาวม้าสีแดง การนุ่งผ้าปาเต๊ะหรือผ้าบาติกที่มีลวดลายสีสันหลากหลาย เป็นความนิยมในช่วงหลังจากได้รับอิทธิพลมาจากผ้ามาเลเซีย อินโดนีเซีย ชาวไทยมุสลิมภาคใต้นิยมนุ่งโสร่งที่มีความคล้ายกับผ้าขาวม้าของทางภาคอีสาน ผู้ชายส่วนใหญ่จะนิยมนุ่งผ้าโสร่งแต่ผู้หญิงจะนุ่งผ้าปาเต๊ะหรือผ้าบาติก แต่ในปัจจุบันคนใต้ส่วนใหญ่ก็นุ่งเสื้อผ้าตามแฟชั่นที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป ครับผม
อ่าเริ่ม
การแสดงพื้นเมื
ของภาคใต้จะมีลีลาท่ารำที่อ่อนช้อยสวยงาม มีลักษณะเป็นท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น การตั้งวง การยกเท้า การเดิน การกรีดนิ้วเป็นต้น ประกอบกับดนตรีพื้นบ้านที่มีท่วงทำนองที่สนุกเร้าใจ เช่น การแสดงโนรา ลองเงง ระบำปาเต๊ะ เป็นต้น และสำหรับวันนี้เราจะมาทำการแสดงที่มีชื่อชุดว่าลิเกฮูลู เชิญรับชมได้เลยค่ะ
Bermohon sembah, sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempat, turun bermalam serata negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, antan bertingkah sahut-sahutan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam mengemping terang cahaya, riuh sekampung asyik bersenda. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang pinta berteman. Satu rumpun bersatulah kata, dua hati berpadulah jiwa. Tiga temu setia memangku, empat pula sudah bersimpul satu. Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang. Moga hidupkan bahagia, walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula.
Anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam mengemping terang cahaya, riuh sekampung asyik bersenda. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang pinta berteman. Satu rumpun bersatulah kata, dua hati berpadulah jiwa, tiga temu setia memangku, empat pula sudah bersimpul satu. Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula. Oh mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula.